สวัสดีค่ะ วันนี้ชารีทาโร่จะมาแนะนำวันดี วันรวย วันปังสำหรับขึ้นบ้านใหม่นะคะ วันที่เหมาะสำหรับขึ้นบ้านใหม่ได้แก่ วันพุธ วันพฤหัส และวันศุกร์ค่ะ และห้ามขึ้นบ้านใหม่ในวันเสาร์ ส่วนวันอาทิตย์ จันทร์ และอังคารจะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้ค่ะ เป็นวันกลางๆ ไม่ได้มีผลอะไรมากมายเท่าไหร่นะคะ คือไม่มีผลดีแล้วก็ไม่มีผลร้าย แต่ถ้าอยากให้ปังอยากให้รวยนะคะ ต้องเป็นวันพุธพฤหัสและวันศุกร์ และที่ต้องหลีกเลี่ยงคือวันเสาร์ค่ะ ทิศที่เป็นมงคลในการขึ้นบ้านใหม่ ได้แก่ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศเหนือจะมีผลดีเรื่องความมั่งคั่ง ความสมบูรณ์ ส่งเสริมเรื่องบริวารและเพื่อนฝูง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือส่งเสริมเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ความมั่งคั่งร่ำรวย ทิศตะวันตกเฉียงเหนือส่งเสริมเรื่องโชคลาภถูกหวยร่ำรวย มีความสุขความสำราญ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ส่งเสริมเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน การรับราชการ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ ทิศที่ไม่เป็นมงคลในวันขึ้นบ้านใหม่ ได้แก่ทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศตะวันตก และทิศใต้ค่ะ โบราณเชื่อกันว่าถ้าขึ้นบ้านทางทิศตะวันออก จะทำให้มีเรื่องราวขึ้นโรงขึ้นศาลมีคดี ทิศตะวันออกเฉียงใต้จะทำให้เจ้าของบ้านเสียชีวิต ทิศตะวันตกจะทำให้คนในบ้านเจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนทิศใต้จะทำให้เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินมากมายมหาศาล วิธีแก้มีแก้ได้ทิศเดียวนะคะ คือทิศตะวันออก ให้เอาเงินเอาทองนะคะ ใส่ขันพลาสติกแล้วก็นำเข้าบ้านก่อนค่ะ ส่วนทิศที่เหลือไม่มีทางแก้นะคะ หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงค่ะ ของมงคลที่ควรมีในวันขึ้นบ้านใหม่ พระพุทธรูป หนังสือธรรมะ ถุงย่ามที่มีสิ่ว ค้อน ตะปู พานขันห้า ผ้าแพร ผ้าไหม เงินทอง ที่นอนหมอนมุ้ง ข้าวสวยหนึ่งหม้อ น้ำเต้าให้ใส่น้ำให้เต็ม ครก สาก เครื่องทำครัว พริก ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ของแห้ง เกลือ น้ำตาล ปลาร้า น้ำปลา ผงชูรสขาดไม่ได้ ก่อนที่จะขึ้นบ้าน ให้เปิดน้ำให้เต็มอ่างเต็มถัง ปูเสื่อสาดอาสนะให้เรียบร้อย เปิดไฟ เปิดม่าน เปิดประตู เปิดหน้าต่างเพื่อรับลม รับโชค ขึ้นบ้านใหม่ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ ให้ผู้นำหรือผู้อาวุโส กล่าวคำว่า พร้อมที่จะเข้าอยู่หรือยัง พร้อมที่จะรวยหรือยังนะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยตอบว่าพร้อมแล้ว หลังจากนั้นนะคะก็ให้เดินวนรอบบ้าน 3 รอบนะคะ เดินเวียนขวาหรือวนตามเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ เสร็จแล้วก็ให้นำพระพุทธรูปนะคะ เดินเข้าบ้านอันดับแรก อันดับ 2 ก็เป็นอาหารค่ะ แล้วก็ที่เหลือก็ตามๆกันเข้าไปได้เลย